มาดูข้อความในวิสุทธิมรรคต่อไปอีกนะ พูดถึงชีวิตแต่ละวัยวัยต้นวัยกลางและวัยปลายไม่เที่ยงในแต่ละวัยนะปฐมวัยก็ไม่เที่ยงมัชฌิมวัยก็ไม่เที่ยงปัจฉิมวัยก็ไม่เที่ยงนะ อันที่ยิงภาษาธรรมะนะท่านบอกคำว่าวัยนี่ก็ชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหม ไม่เที่ยงอันปัจจัยปรุงแต่งอาศัยการเกิดขึ้นมีความสิ้นไปเป็นธรรมดาเสื่อมไปคลายไปดับไปแปรปรวนไปเป็นธรรมดานั้นคำว่าวัยเนี่ยวยะตัวนั้นเขาอยู่ในชุดว่าอนิจจังสังขตังปฏิจจสมุปปนังขยะธัมมังวยะธัมมังนิโรธธัมมังวิปริณามธัมมังเนี่ยนะ ก็คือเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงอันปัจจัยปรุงแต่งอาศัยกันเกิดขึ้นมีความสิ้นไปเป็นธรรมดามีความเสื่อมไปเป็นธรรมดามีความคลายไปเป็นธรรมดามีความดับไปเป็นธรรมดามีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดาอันนี้คือปกติของสังขารทั้งหลายเขาก็เป็น เช่นนี้แหละเขาก็เป็นอย่างนี้นี่แหละ นี่ในข้อ709ที่กล่าวถึง เอา100 ปีนี่มาหารเท่าไหร่ หาร20ทุกๆ5ปี ทุกๆ5ปีเนี่ยนะตั้งแต่อะไรนะตั้งแต่คลอดออกมาถึง5ขวบ5ขวบถึง10ขวบ10ถึง15 15ถึง20 20ถึง25 25ถึง30 30ถึง35 35ถึง40ก็ไล่ไปไง100ปีพันก็แบ่งไปแล้วเป็น20ส่วน แล้วก็ยกขึ้นสู่ไตรลักษณ์โดยความ ตั้งอยู่ไม่ได้แห่งรูปที่แก่ไปตามวัย คือว่าพระโยคีนั้นย่อมพิจารณาอย่างนี้ว่ารูปที่เป็นไปในชั่ว5ปีแรกก็ยังไม่ทันถึงชั่ว5ปีที่2ก็ย่อมดับไปในชั่ว5ปีแรกนั่นแหละ เพราะฉะนั้น5ปีแรกก็ไม่ถึง5ปีที่2นั่นหรอกอายุ1ถึง5ปีก็เสื่อมไม่เที่ยงสิ้นไปเสื่อมไปคลายไปดับไปแปรปรวนไปในช่วง1ถึง5ปีแรกนั่นแหละ1ถึง5ปีที่2ก็ไม่เที่ยงมีความสิ้นไปเสื่อมไปคลายไปแปรปรวนไปดับไปไม่ถึงอายุ10ถึง15ใช่ไหมอายุ10ถึง15ก็สิ้นไปเสื่อมไปคลายไปดับไปหมดไปในช่วง10ถึง15นั่นแหละ15ถึง20ก็สิ้นไปเสื่อมไปคลายไปดับไปแปรปรวนไปไม่ถึง20นะ20ก็ไม่ถึง ไล่ไปไม่ถึง25 25ก็ไม่ถึง30 30ก็ไม่ถึง35 35ไม่ถึง40 40ไม่ถึง45 45ไม่ถึง50 50ไม่ถึง55 55ไม่ถึง60 60ไม่ถึง65 65ไม่ถึง70 70ไม่ถึง75 75ไม่ถึง80 80ไม่ถึง85 85ไม่ถึง90 90ไม่ถึง95 95ไม่ถึง100 100ก็ไม่ถึง105นะ ก็เสื่อมสิ้นสลายไปแปรปรวนไปทุกๆ5ปี คืออายุมากขึ้นเนี่ยจะเริ่มรู้ว่ามันเสื่อมทุกๆ5ปี5ปีต้นก็ไม่เหมือน5ปีหลังเลยสุขภาพนี่มันเปลี่ยนไปเยอะร่างกายก็เปลี่ยนไปจิตใจก็แปรเปลี่ยนไปทุกๆ5ปีทุกๆ5ปีก็หมุนเวียนเปลี่ยนกันไป นี้ต่อไปอีกชีวิตเอาเท่าไหร่มาหารชีวิตทุกๆ5ปีนี้ก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตามีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา ทีนี้ก็เอาหนึ่งทุกๆ4ปีนะ ชีวิตทุกๆ4ปีตั้งแต่1ถึง4ปีก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตามีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา4ปีถึง8ปีก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตามีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา8ปีถึง12ปีก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตามีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา12ก็ไม่ถึง16ปีไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตามีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา16ก็ไม่ถึง20ปีไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา20ก็ไม่ถึง24ปีก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตามีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา24ก็ไม่ถึง28ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา28ก็ไม่ถึง32 32ก็ไม่ถึง36 36ไม่ถึง40 40ไม่ถึง44 44ไม่ถึง48 48ไม่ถึง52 52ไม่ถึง56 56ไม่ถึง60 60ก็ไม่ถึง64 64ก็ไม่ถึง68 68ก็ไม่ถึง72 72ก็ไม่ถึง76 76ก็ไม่ถึง80 80ก็ไม่ถึง84 84ก็ไม่ถึง88 88ก็ไม่ถึง92 92ก็ไม่ถึง96 96ก็ไม่ถึง100ปี100ปีก็ไม่เกิน104ปี104ปีก็ไม่เกิน108 116แต่ว่าหายากเต็มที ก็ถามว่ารุ่นป้าเพ็ญศรีที่อยู่กับไปไหนมากกว่ากัน รุ่นเดียวกัน เจนพรอยู่หรือไปกลับบ้านเก่ามากกว่ากัน อ๋อ50-50ก็เลยก็แสดงว่ารุ่นมีบุญมากนะบางรุ่นแทบจะเหลือไม่กี่คนแล้วเนี่ยนะอายุไม่มากก็จริงแต่ว่าในเพื่อนร่วมรุ่นนี่เหลือกันไม่กี่คน มันแล้วแต่แวดวงไหนสังคมไหนด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นทุกๆ4ปีก็ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตามีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา ทีนี้ถ้ามาแบ่งทุกๆ3ปีล่ะ นะตั้งแต่1ถึง1ไม่ก็ไม่ถึง3ปี3ก็ไม่ถึง6ปี6ก็ไม่ถึง9ปี9ก็ไม่ถึง12 12ก็ไม่ถึง15 15ไม่ถึง18 18ไม่ถึง21 21ไม่ถึง24 24ไม่ถึง27 28ไม่ถึง30 30ไม่ถึง33 33ไม่ถึง36 36ไม่ถึง39 39ไม่ถึง42 42ก็ไม่ถึง45 45ไม่ถึง48 48ไม่ถึง51 51ไม่ถึง54 54ไม่ถึง57 57ไม่ถึง60 60ไม่ถึง63 63ไม่ถึง66 66ไม่ถึง69ไม่ถึง72 72ไม่ถึง75 75ไม่ถึง78ไม่ถึง81ก็ไล่ไปอย่างเงี้ยนะทุกๆ3ปีก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตามีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา อันนี้เรียกว่าดูความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาทุกๆ3ปีทุกๆ3ปี ทุกๆ3ปีก็มีความเปลี่ยนแปลงทั้งร่างกายและก็จิตใจอันความไม่เที่ยงที่เปลี่ยนไปสิ้นไปเสื่อมไปดับไปแปรปรวนไปเต็มธรรมดาก็หมุนเวียนเปลี่ยนกันไปอย่างนั้น แล้วก็เป็นทุกข์ของทุกๆ3ปีนี้เปลี่ยนปัญหาเปลี่ยนไปเรื่อยใช่ไหมทุกๆ3ปีความไม่สบายกายความไม่สบายใจก็หมุนเวียนเปลี่ยนกันไปเรื่อยเพราะฉะนั้นสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นแหละเป็นอนัตตา ทีนี้ถ้าทุกๆ2ปีล่ะทุกๆ2ปี ก็ทุกๆ2ปีนะ2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 36 38 40 42เป็นต้นไล่อย่างนี้ไปเรื่อยนะอันชีวิตก็เปลี่ยนทุกๆ2ปี ทั้งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณในทุก2ปีก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยนะ มัน1ก็ไม่ถึง2 2ก็ไม่ถึง4 4ก็ไม่ถึง6 6ก็ไม่ถึง8 8ก็ไม่ถึง10 10ก็ไม่ถึง12ก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตามีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดาในทุกๆวัยเหล่านั้น นี่ถ้าทุกๆปีอะนะปีที่อยู่ในครรภ์ก็ไม่เหมือนปีที่คลอดจากครรภ์ เด็ก1ปีก็ไม่เหมือนเด็ก2ปี2ปีก็ไม่เหมือน3 3ไม่เหมือน4 4ไม่เหมือน5 5ไม่เหมือน6พันอยู่ในครรภ์ก็สิ้นไปเสื่อมไปคลายไปดับไปแปรปรวนไปเป็นธรรมดาไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแบบอยู่ในครรภ์คลอดออกมาจากครรภ์1ปีก็เป็นไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแบบในช่วง1ปีเนี่ยนะ2ปี3ปี4ปี5ปี6ปี7ปี8ปี10 20 30 40 5 6 7 8 9 10หรือ100ปีก็เหมือนกันอันการหมุนเวียนเปลี่ยนไปการเปลี่ยนแปลงของชีวิตมีการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปทุกปีเนี่ยแต่ละปีเนี่ยไม่เหมือนกันแต่ละแห่งได้ไม่ได้อยู่ในที่เดียวกันก็หมุนเวียนสับเปลี่ยนกันไป ชีวิตของคนอื่นไม่ทราบนะของมาเนี่ยโอ้โหเปลี่ยนแปลงทุกๆปีเพราะแต่ละปีเนี่ยไม่ค่อยได้อยู่ที่เดิม ไป เรื่อยๆแล้วก็ไม่ใช่เพิ่งไปนะไปตั้งแต่เด็กนะ มันก็เปลี่ยนไปทุกๆปีนั่นแหละ นี่เราเปลี่ยนไปอยู่ที่ใดใช่ไหมอาหารก็เปลี่ยนไปสังคมสิ่งแวดล้อมแต่ละแห่งก็เปลี่ยนไป อันรูปของแต่ละปีแต่ละปีนี้ก็ต้องเปลี่ยนไปตาม อาหารตามอากาศตามสถานที่ตามถิ่นฐานตามน้ำตามดินตามลมตามไฟเนี่ยนะรูปก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาก็หมุนเวียนเปลี่ยนกันไปอย่างนั้นนั่นแหละ แต่ว่าที่มันไม่เปลี่ยนก็คือเดินไปหาชราและมรณะอันนี้ไม่เปลี่ยน ก็เดินไปแก่เดินไปตายเกือบแล้วอีกไม่นาน ใครที่คิดว่าสังขารของตนเที่ยงจะมีอะไรนอกจากไม่เห็นทุกขสัจใช่ไหมเพราะสังขารทั้งหลายที่เที่ยงไม่มีหรอกหมุนเวียนเปลี่ยนกันไป บางคนเนี่ยที่อย่างข้าราชการที่รับราชการเจริญเติบโตจริงๆเนี่ยย้ายทุกปี ถ้าใครถูกดองอยู่นานๆนี่แสดงว่าไม่เจริญเติบโตอะไร อันคนที่เจริญในวัฏฏะนี่ก็คือเปลี่ยนแปลงตลอดใช่ไหมพอสังขารทั้งหลายก็หมุนเวียนเปลี่ยนกันไปไม่ได้คงทนมั่นคงถาวรเพราะเป็นสิ่งที่ อย่างนี้แหละไม่เที่ยงเป็นสิ่งที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งอันชีวิตแต่ละปีแต่ละปีก็หมุนเวียนเปลี่ยนกันไปมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย ทีนี้ถ้าแบ่งปีหนึ่ง เป็น4ฤดูใช่ไหม ฤดูฝนฤดูหนาวและฤดูร้อน เพราะฉะนั้นรูปในฤดูฝนก็ไม่ถึงฤดูหนาวไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอยู่ในฤดูฝนนั่นแหละรูปในฤดูหนาวก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตามีความแปรปรวนเป็นธรรมดาดับไปสิ้นไป เปลี่ยนไปไม่เที่ยงในฤดูหนาวนั่นแหละรูปในฤดูร้อนก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตามีความแปรปรวนเป็นธรรมดาสิ้นไปเสื่อมไปคลายไปดับไปแปรปรวนไปเป็นธรรมดาในฤดูร้อนนั่นแหละนะ ก็คือรูปในฤดูไหนก็สิ้นไปเสื่อมไปคลายไปดับไปเปลี่ยนไปในฤดูนั้นเช่นว่ารูปในฤดูฝนก็ไม่เที่ยงสิ้นไปเสื่อมไปคลายไปดับไปแปรปรวนไปในฤดูฝนนั่นแหละรูปในฤดูหนาวก็ไม่เที่ยงสิ้นไปเสื่อมไปคลายไปดับไปแปรปรวนไปในฤดูหนาวนั่นแหละรูปในฤดูร้อนก็ไม่เที่ยงสิ้นไปเสื่อมไปคลายไปดับไปแปรปรวนไปใน ฤดู ร้อนนั่นแหละเพราะสังขารทั้งหลายก็เป็นอย่างนี้แหละพันรูปก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปในทุกฤดูกาลเนี่ยนะก็เปลี่ยนไปทุกฤดูกาล ทีนี้ในหน้า122ก็พูดถึง ทุกๆ2เดือนเนี่ยนะทุกๆ2เดือน ทางบาลีนี้ก็มีชื่อว่าวัสสานะนะมีชื่ออะไรวัสสานะสรทะ ฤดูเหมันตะฤดูสิสิระฤดูวสันตะฤดูคิมหะ ฤดูวสานะอันนี้ก็คือแบ่งตามฤดูทุกๆ2เดือนนั่นเอง อันถ้าพูดแบบโดยสรุปย่อๆก็คือ วัยทั้งหลายที่เราสิ้นไปเสื่อมไปในทุกๆ2เดือนวัน2เดือนแรกก็ไม่ถึง2เดือนที่2 2เดือนที่2ก็ไม่ถึง2เดือนที่3 2เดือนที่3ไม่ถึง2เดือนที่4 2เดือนที่4ไม่ถึง2เดือนที่5 2เดือนที่5ไม่ถึง2เดือนที่6นั่นก็หมุนเวียนนะแต่ละทุกๆ2เดือนนี้ก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตามีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดานั่นแหละก็คิดดูนะถ้า2เดือนแรกเหมือน2เดือนที่2นี่ก็แปลกใจมากเลยใช่ไหม เพราะจริงๆโครงการเปลี่ยนแปลงไปทุกกี่เดือนดี บางคนบอกทุกนาทีนั่นแหละ นี่มาดูทุกๆข้างขึ้นกับข้างแรมทุก15วัน ต่อจากนั้นก็ยกขึ้นสู่ไตรลักษณ์โดยเกี่ยวกับข้างแรมและข้างขึ้น ทุก15วันสังขารทั้งหลายก็มีการหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปใช่ไหม ข้างแรมก็ไม่เหมือนข้างขึ้นข้างขึ้นก็ไม่เหมือนข้างแรม นะพันรูปในคราวข้างแรม ก็ไม่ถึงคราวข้างขึ้นก็มีอันดับไปในคราวข้างแรมนั่นแหละอันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตารูปที่เป็นไปในข้างขึ้นข้างขึ้นเขาเรียกไงเขานับวิธีนับนะถ้าดูตามดวงขึ้น1ค่ำ2ค่ำ4จนถึงขึ้น15ค่ำพอถึง15ค่ำจะเป็นขาลงก็แรมขาลงนี่เรียกว่าแรม ขาเดือนขึ้นก็คือพระจันทร์เนี่ยไปหาหมุนไปหาความเต็มดวง เรียกข้างขึ้นถ้าข้างแรมก็คือเดือนมันเสี้ยวลงเสี้ยวลงเสี้ยวจนหายไปเลยไม่ขึ้นอีกเลยเนี่ยเรียกข้างแรม แล้วก็แบ่งเป็นข้างขึ้นกับข้างแรม มันรูปในข้างขึ้นก็ไม่ถึงข้างแรมรูปที่ข้างแรมก็ไม่ถึงข้างขึ้นวัยทั้งหลายก็สิ้นไปเสื่อมไปคลายไปดับไปแปรปรวนไปทุกๆ15วันนั่นแหละก็มีความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา นี่ก็มาแบ่งเป็นเหลืออะไร กลางวันกับกลางคืนต่อจากนั้นไปก็ย่อมยกขึ้นสู่ไตรลักษณ์โดยเกี่ยวกับกลางคืนและกลางวันอย่างนี้ว่า รูปที่เป็นไปในกลางคืนยังไม่ถึงตอนกลางวันก็มีอันดับไปในตอนกลางคืนนั่นแหละก็ดูนะร่างกายที่เป็นไปในตอนกลางคืนนี่เหมือนตอนกลางวันอย่างนี้ไหม สภาพทั้งอิริยาบถเป็นต้นก็ไม่เหมือนตอนกลางวันรูปร่างกายที่เป็นไปในตอนกลางวันดูเหมือนตอนกลางคืนไหม ก็คนละอย่างกันไปอิริยาบถการลุกการนั่งการเอียงคอการพับคอการวางมือเป็นต้นก็แตกต่างกันไปเพราะรูปในกลางคืนก็ไม่เหมือนกลางวันรูปที่เป็นไปในกลางวันก็ไม่เหมือนกลางคืนเพราะมันหมดดับไปในกลางคืนมันรูปในกลางคืนก็สิ้นไปเสื่อมไปดับไปแปรปรวนไปในตอนกลางคืนนั่นแหละรูปที่เกิดขึ้นในตอนกลางวันก็สิ้นไปเสื่อมไปคลายไปดับไปแปรปรวนไปในตอนกลางวันทุกแบบกลางคืนกับทุกกลางวันนี้ต่างกัน บางภาคนี่เห็นชัดเลยกลางคืนหนาวเหน็บกลางวันก็ร้อนระอุเนี่ยนะกลางคืนก็หนาวเหน็บกลางคืนก็ร้อนระอุเย็นร้อนเย็นร้อนอย่างนี้เดี๋ยวก็ตาย ก็ว่าอุตุมันเปลี่ยนไปเรื่อยใช่ไหมร่างกายนี่เสื่อมสิ้นสลายไปเพราะ เย็นเพราะร้อนเนี่ยนะ อย่างบางภาคเช่นภาคอีสานตอนนี้กลางวันนี่ร้อนมากๆเลยกลางคืนนี่หนาวเหน็บ ต้องผิงฟืนผิงไฟเลยแหละกลางคืนน่ะนะกลางวันเนี่ยร้อนแทบจะหาที่อยู่ไม่ได้ กลางวันก็หนาวอย่างนั้นโอ้มีหน้าตายเร็ว นั่นแหละ เพราะว่าอากาศมันก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปเพราะ รูปทั้งหลายก็เปลี่ยนไปทุกๆอะไร ทุกวันทุกคืนนั่นแหละคืนก็เปลี่ยนไปวันก็เปลี่ยนไปอายุของสัตว์ทั้งหลายก็ใกล้เข้าไปทุกที ใกล้ไหนใกล้เกิดใหม่ ใกล้เกิดใหม่ใกล้จุติปฏิสนธิมันอนันตระปัจจัยมันอยู่ใกล้กันนั่นแหละ แต่ว่ารูปในแต่ละทุกๆกลางคืนกลางวันก็สิ้นไปเสื่อมไปดับไปแปรปรวนไปเป็นธรรมดา ทีนี้ก็มาแบ่งกลางคืนกลางวันออกอย่างละ3ก็คือ1วันคูณ6ก็แบ่งเปรียวกับเวลาเช้าเป็นต้นเนี่ยนะก็คือเช้าเที่ยงเย็นปฐมยามมัชฌิมยามและก็ปัจฉิมยามถ้าพูดแบบภาษาเราก็บอกว่าเช้าสายเที่ยงบ่ายเย็นค่ำ หัวค่ำ กลางคืนแล้วก็เที่ยงคืน แล้วก็ช่วงรุ่งอรุณเนี่ยนะใกล้ๆแต่นี้ก็แบ่งออกเป็นเช้าเที่ยงเย็นแล้วก็6 โมงถึง4 ทุ่ม4 ทุ่มถึงตี 2ตี 2ถึงสว่างก็คือแบ่งทุกๆ4 ชั่วโมง ก็แบ่งเป็น6 24 หาร4 ชั่วโมงนะเหลือ6เพราะฉะนั้นทุกๆ4 ชั่วโมงเนี่ยนะรูปของเราทั้งหลายก็เปลี่ยนไปทุก4 ชั่วโมงไว้ ทุก4 ชั่วโมงมัน4 ชั่วโมงตั้งแต่6 โมงเช้าถึง10 นาฬิกาก็ ก็หมดไปสิ้นไปเสื่อมไปในช่วงนั้นช่วง10ไปถึงบ่ายสองก็สิ้นไปเสื่อมไปคลายไปดับไปแปรปรวนไปธรรมดาในช่วงนั้นนั่นแหละช่วงบ่ายสองถึง6 โมงเย็นก็สิ้นไปเสื่อมไปคลายไปดับไปแปรปรวนไปเป็นธรรมดาตั้งแต่6 โมงเย็นถึง4 ทุ่มก็ไม่เที่ยงสิ้นไปเสื่อมไปคลายไปดับไปแปรปรวนไปเป็นธรรมดาตั้งแต่4 ทุ่มถึงตีสองก็ไม่เที่ยงสิ้นไปเสื่อมไปแปรปรวนไปดับไปเปลี่ยนไปเป็นธรรมดาตีสองถึงสว่างก็ไม่เที่ยงสิ้นไปเสื่อมไปคลายไปดับไปแปรปรวนไปเป็นธรรมดาพันรูปที่เกิดขึ้นในตอนช่วงเช้าก็หมดไปในช่วงเช้ารูปในช่วงกลางวันก็สิ้นไปในช่วงกลางวันรูปที่เกิดในตอนบ่ายก็สิ้นไปในตอนบ่ายรูปที่เป็นไปในส่วนหัวค่ำก็สิ้นไปในส่วนหัวค่ำช่วงเที่ยงคืนก็สิ้นไปในตอนเที่ยงคืนในตอนใกล้สว่างก็สิ้นไปมีแต่ความเสื่อมมีแต่ความสิ้นโอ้ยไม่ตายได้ยังไงนะมาคิดอยู่อย่างนี้ใครจะเชื่อว่าตัวเองจะเที่ยงอะนะ มันก็รูปทั้งหลายก็เป็นของไม่เที่ยงสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นสุขหรือเป็นทุกข์เล่าเป็นทุกข์สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือที่จะตามเห็นว่านั่นเรานั่นของเรานั่นอัตตาของเราความทุกข์ของคนเนี่ยนะถ้าคิดนะทุกข์ในตอนเช้าก็อย่างหนึ่งนะช่วงตั้งแต่6 โมงไปถึง10 โมงก็ทุกข์อย่างหนึ่งนะ10 โมงไปถึงบ่ายสองก็ทุกข์อีกแบบหนึ่งตั้งแต่บ่ายสองไปถึงเย็นก็ทุกข์อีกอย่างหนึ่ง6 โมงถึง4 ทุ่มก็ทุกข์ไปอีกอย่างหนึ่ง4 ทุ่มไปถึงตีสองก็ทุกข์อีกอย่างหนึ่งตีสองมาถึงสว่างก็ทุกข์ไปอีกอย่างหนึ่งนะสรุปว่าสิ่งใดที่สิ้นไปสิ่งนั้นนำมาซึ่งความทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์นั่นแหละเป็นอนัตตาแต่จะมีความสุขอยู่บ้างก็ตรงหวังว่านี่นะ สายแล้วจะสบาย เดี๋ยวเที่ยงแล้วโอ้ยเหนื่อยเดี๋ยวเย็นๆแล้วสบาย กลับบ้านอาบน้ำนอนแล้วสบาย นอนไม่หลับเข้าถ้าหลับแล้วจะสบายตื่นขึ้นมาอีกก็คิดว่าจะหวังไปเรื่อยอย่างนี้แล้วใครเจอมั่งใครหาเจอพบช่วยบอกด้วย แต่ว่ามีแต่ความเปลี่ยนไปนะรูปก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปทีนี้ในภายใน4 ชั่วโมงเนี่ยนะก็ยังมาแบ่งอีกใช่ไหมเวลาที่ไปกับกลับเวลาแลเหลียวเวลาคูเหยียด อันนี้พูดตามสติปัฏฐานเป๊ะเลยนะในสัมปชัญญะบัพพะใช่ไหม บัพพะที่หนึ่งว่าไงสติปัฏฐาน บัพพะที่หนึ่ง อานาปานบัพพะบัพพะที่สอง อิริยาบถบัพพะที่สามก็สัมปชัญญะบัพพะทำสัมปชัญญะในการก้าวไปถอยกลับในการแลการเหลียวการคู้การเหยียดในการทรงผ้าจีวรสังฆาติในการทรงบาตรแล้วก็ในการกินดื่มเคี้ยวลิ้มในการขับถ่ายอุจจาระปัสสาวะในการยืนเดินนั่งหลับตื่นพูดนิ่งตรงนี้ก็พูดมาถึง ไปมาแลเหลียวแล้วก็คูเหยียด นี้มาดูว่าชีวิตของเราก็มีก้าวไปกับถอยกลับก็คือขาไปกับขามาเพราะในช่วง4 ชั่วโมงมันก็มีไปกับ มา เมื่อมีไปมีมาก็มีอะไร พอไปไหนมาไหนก็อดเหลียวแลดูไม่ได้ทั้งแลเหลียวมองตรงบ้างมองเฉียงมองซ้ายมองขวามองตรงมองเฉียงมองซ้ายมองขวามองขึ้นก้มลงเงยอะไรเป็นต้นเนี่ยนะ แลเหลียวแล้วก็ พอเหลียวไปเจออะไรเข้ากับคู คูก็ดึงเข้านะอันนี้เหยียดออกจริงๆก็ต้อง เหยียดแล้วค่อยคูใช่ไหมเหยียดคูคูเหยียดคูเหยียดคูคูเหยียดอะนะเหยียดไปแล้วก็คูคูเหยียดทำอะไร ก็แล้วแต่จะแต่งตัวหรือจะอาบจะเกี่ยวกับเรื่องภาชนะเข้าครัวอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะแต่ว่าไปมาแล้วก็เหลียวดูแลเหลียวแล้วก็คูเหยียดจับต้องอะไรก็อยู่นี่แหละ นี่มาดูในคัมภีร์ต่อไปว่า รูปที่เป็นไปในเวลาที่ก้าวไปยังไม่ถึงเวลากลับ ก็มีอันดับไปในตอน ขาไปนั่นแหละ นะทีนี้รูปที่เป็นไปในเวลากลับก็ไม่ทันถึงเวลา เหลียวดูก็มีอันดับไปในเวลากลับนั่นแหละรูปที่เป็นไปในเวลาแลดูก็ไม่ทันถึงเวลา เหลียวดู คือท่านอยากจะบอกว่ารูปที่ไปก็อย่างหนึ่งรูปที่กลับก็อย่างหนึ่งรูปที่มองตรงก็อย่างหนึ่งรูปที่มองซ้ายมองขวาก็คนละรูปกันแล้วนะ พวกนี้เน้นจิตตชรูปนะ ทีนี้รูปที่กำลังมองตรงๆหรือมองหันซ้ายหันขวาก็คนละอย่างรูปที่ คู่ก็อย่างหนึ่งรูปที่เหยียดก็อย่างหนึ่งมันคนละอย่างคนละอย่างกันนั่นแหละ เพราะฉะนั้นไอ้รูปในขณะนั้นๆนั้นๆก็สิ้นไปเสื่อมไปคลายไปดับไปแปรปรวนไปในขณะนั้นแหละเช่นรูปที่ไปก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตามีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดาในขณะไปนั่นแหละที่เป็นกลับก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตามีความแปรปรวนเป็นไปเป็นธรรมดาในเวลากลับนั่นแหละขณะที่เหลียวดูก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาในขณะเหลียวดูนั่นแหละ ในขณะมองดูตรงๆก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตามีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดาในขณะที่ดูตรงๆนั่นแหละ ในขณะเหยียดออกไปก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตามีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดาขณะคู่เข้าก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตามีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดาในเวลาคู่ในเวลาเหยียดนั่นแหละ ทีนี้ต่อจากนั้นไปก็มาแบ่งเวลาที่ก้าวเท้าออกไปเป็น ยก ย่างย้ายหย่อน เหยียบยันแล้วก็ยก ย่าง ย้ายหย่อนเหยียบยันอันนี้เรียกว่าแบ่งการเดินเป็น6ระยะไม่ใช่6จังหวะ สมัยใหม่ก็มาเปลี่ยนเป็น6จังหวะ ในคัมภีร์ก็อธิบายในลักษณะว่าการเดินเนี่ยเป็น6ระยะ เช่นระยะที่ยกขึ้น ยกคืออะไรก็เอาเท้าขึ้นจากพื้น นะย่างก็คือการย้ายเท้าเข้าไปข้างหน้า เวลาย้ายย้ายยังไงเห็นตอนน้ำงูไม่ย้ายได้ยังไงเดี๋ยวไปเหยียบหางงูแล้วงูมันจะกัดเอา ก็ต้องย้ายออกใช่ไหมอันนี้นี่พูดถึงว่าความเป็นจริงอะนะพูดรวมๆอะนะแต่ไม่ใช่ว่าใครแบบยก ย้ายไปข้างหน้าเอาย้ายซะหน่อยนะแบบ หาที่เหยียบแล้วค่อยย่อน แล้วก็ย้ายยกเหยียบแล้วก็ยันขึ้นมันไม่ก็ฝึกจนชำนาญนะอย่างกับเราไม่รู้งั้นเนาะ แต่พูดถึงว่าบางทีเราก็ย้ายจะเกือบเหยียบแล้วก็ย้ายซะหน่อยเนี่ยนะ แต่ถ้าเป็นพระภิกษุเนี่ยโดยมากจะเป็นอย่างนั้นเช่นว่าเห็นมดเห็นอะไรเนี่ยนะท่านก็จะย้ายเท้าย้ายอะไรประจำเลย เอาเกือบวางเนี่ยเอามดเนี่ยย้ายซะหน่อยเนี่ยย้าย พอย้ายเสร็จก็หย่อนลงพอหย่อนลงก็เหยียบเหยียบถ้าจะเดินอีกก้าวหนึ่งนะอีกก้าวหนึ่งจะยกขึ้นได้ทางนี้ต้องยันเอาไว้ก่อน ยันแล้วจึงยก ย่างย้ายหย่อนเหยียบแล้วก็ยันยันแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งจะยกได้ก็ป้าอย่างนี้แหละ